ขุดทั้งชาติ วันสองวันกลับขึ้นมาเยอะ วันสองวันขึ้นมาเยอะ
สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผมวันนี้เรายังมาอยู่ที่สระบุรีนะครับผมหนองแคนะครับผมกับชุด ปั๊ม น้ำที่เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับผมขนาด 1,100 วัตต์ใช้แผง mono half cell 4 แผงนะครับผม ตัวนี้จะดูดน้ำจากคลองนะครับผมอันนี้คือจากคลองที่จะดูดขึ้นมานะครับตัวนี้ใช้ปั๊มเป็นปั๊มของ Handuro นะครับผม Handuro 1,100 วัตต์นะครับตัวนี้ท่อออก 2 นิ้วนะครับผมจุดประสงค์ของตัวนี้ก็คือต้องการที่จะดันหัวมินิสปริงเกอร์นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้กำลังดันมินิสปริงเกอร์นะครับอันนี้จะเป็นสวน กระท่อมนะครับผมจะปลูกกระท่อมนะครับ นี่เส้นนี้ก็กำลังจะปลูก กระท่อมนะครับอันนี้ปลูกลงกระถางนะครับใช้มินิสปริงเกอร์ดันนะครับดันตลอด ทุกๆหัวตัวนี้เซตนี้น่าจะอยู่ที่100 ถึง 150 ต้นนะครับตัวนี้นะครับกระท่อมนี่เราเดินท่อนะครับใส่มินิสปริงเกอร์น้ำดันเสมอเลยนะครับผมดันต่อเนื่องนี่แดดอ่อนๆนะครับ ดันดีเลยนะครับตัวนี้ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ ทุกคนได้ดูนะครับอันนี้คือแปลงกระท่อมตัวนี้จะปลูกลงในกระถางนะครับผมนะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนอนุบาลนะครับผมแล้วก็จะลงพื้นนะครับ ยาวมากนะครับส่งไปได้ นะครับผมหัวมินิสปริงเกอร์ให้ดูกันชัดๆนะครับนี่ครับ เนี่ย ดันเสมอดีต่อเนื่องเลยนะครับผมหนึ่งแรง ปั๊มหอยโข่ง 1,100 วัตต์นะครับ4แผงนะครับดันหัวมินิสปริงเกอร์ นะครับผมเข้า แปลงสวยเลยนะครับ สวยงาม นะครับไกลเลยครับสุดลูกหูลูกตานู้นเลยนะครับ ผมซูมให้ดูนิดหนึ่งนะครับไกลเลยครับซูม น้ำแรงเลยนะครับนี่ครับ หัวมินิสปริงเกอร์ดันเลยครับ เนี่ยตัวปั๊มอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ย ดันเป็นคลองยาวเลยนะครับผมเป็นคลองยาวเลยนะครับ มานะครับ อันนี้ คนสวนกำลังทำความสะอาดแปลงอยู่นะครับ ดันได้ดีดันได้เสมอเลยครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม 0922648862 นะครับผมเราจะชำนาญในเรื่องของพวกโซลาร์เซลล์นะครับผมปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แทงน้ำหอสูง งานถนัดของเรานะครับลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาเราได้เลยนะครับ นี่นะครับดันต่อเนื่องสม่ำเสมอเลยนะครับนี่ สุดสายนะครับสุดปลายเลยนะครับ ดันไปสุดสายเดี๋ยวผมพาให้ไปดูสุดสายเลยนะครับ เดินดูได้เลยครับ นี่นะครับเนี่ย ได้ต่อเนื่องเลยครับ อันนี้ ยังต่ออาจจะมีรั่วมีซึมบ้างครับแต่ว่าน้ำก็ดันได้สม่ำเสมอนะครับ นะครับดันได้เต็มๆนะครับให้ดู เดี๋ยวดูสุดสายนะครับ น่าจะเป็น 500 เมตร 600 เมตรได้นะครับ นี่นะเป็นกระท่อมไทยนะครับกระท่อมไทยไป ติดไฟติด ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ดันเสมอเลยนะครับ ถึงปลายทางเลยนะครับ สุดถึงปลายทางเลย ครับ นี่ครับสุดปลายสายไม่มีตกนะครับ ออกตั้งแต่ต้นสายยันปลายสาย น้ำสม่ำเสมอเลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ นะครับ นี่คือปลายสายแล้วนะครับเนี่ยกระท่อมงามมากนะครับผม อีกสักพักก็จะเก็บเกี่ยวใบขายได้เลยนะครับผมนะครับ สวยงามมาก น้ำดีนะครับ การถึงปลายสายเลยนะครับ อัดเข้ามาอันนี้ลงดินแล้วนะครับคุณลงดินแล้ว สวยงามเลยนี่คือสุดปลายสายแล้วน้ำยังแรงสม่ำเสมออยู่เลยนะครับ นะครับ นู้นนะครับให้ดูนะครับ ลงแผงโซลาร์เซลล์อยู่นู้นนะครับผมนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ขอบคุณครับ